สวัสดีครับพี่น้องเอาอีหมดขึ้นจะสวัสดีก่อนกู พี่น้อง ถึงงานแล้วค่ะเราเล่นอยู่ที่บ้านกูเริ่มจะซื้อบ้านไหมให้บอกกูตั้งบ้านหน้าส้ม หน้าทมบอกโรงเรียนบ้านนาทมอำเภอพนมไพร ฮะ ชมกูก็ว่าชม บ้านนาชม อำเภอพนมไพรจังหวัด ร้อยเอ็ดค่ะชมฟรีซอดแก้งงานบุญแก่เข่าหาผู้ร่วงรับไปแล้วนะคะหอดงานเรียบร้อยแล้วเอามีอย่างไฟกระสือตี ฟ้าคือมีไฟหัวไฟอย่างแต่โอ้ยกว่ามันเทก มาเด้อพี่น้องไม่กำลังใจมาล้ำใจเกินร้อยมีสอบพร้อมนะคะ ฮะ ไม่ถ่ายคลิป ชมฟรีนะคะทุกคนชมฟรีซอดแจ้งบบุ แจ้งแจ้งมาล้ำใจเกินร้อยล้ำสอดแจ้งตลอดกาลนานเทิน ถึงงานแล้วเรียบร้อย แกงน้ำไม่สมขั้วคือแต่แซ่บแท้ ข้างหลัง ใจบอกเพื่อนเพื่อน
เดี๋ยวเจ้าเศร้าไร
เห็นปะจะมาบอกเพื่อนคนได้หนึ่งยางมาดิเจ้ย มาบอกเพื่อนอีนั่นอีนี่เป็นจังสั้นจังซี่มากเขาซะแล้วเชื่อเขาบ่พิธีก่อนเราเป็นแบบนี้พี่น้อง
9 บาท
ได้หยังเกียน พี่น้อง คอยว่าอยู่มันคือตีดังคอยทวนทวน น้อไม่สม ขันเมื่อบ้านหาไม่เตียนนี่น้อไม่สมโดดพี่น้อง เอียงก่อยนอน
แม่เตียนฝากมาก
ไม่แตนฝากมา ฝากน้อไม่สมมา
ฝากน้องไม่สมมาก
ญาติเขาไม่ได้กินน้อไม่สม
ญาติเขาไม่ได้กินน้องไม่สม
อย่าเมื่อหาเราจะเทียได้ป่ะนี่ อีหลี
บอกไป
ขันเมื่อหาไม่เตียนได้น้อไม่สมโลดพี่น้อง เป็นยังบ่ฝากสมหมูสมงัวผุนมา
ฝากไว้หน่อยสมแกง
น้องไม่สมมาแกงเอาปื๊ดมีหอดของหวานตีนี่ อะไรเนี่ยข้าวมูลเหรอ
ข้าวบุญ
ข้าวมูลกับ
ของหวาน
โอ้ยน่ากินจังเลยทุกคนดูสิ น่ากินมากน่ากินมากข้าวหาอย่างพ่อเล็ก
แกงน้ำไม่สม
แกงน้อยสมเท้าหาน้องไม่สมบอก
แม่
ไม่อย่างน่ะนกมันตำอย่าง ตำมาขนมเสร็จ ก็เป็นโคตรฟ้าฟ้าวสนอง
คนมันขึ้นมาเพราะว่า
โอ้บ่โอ้โอ้
มันข้างเทิงมันแม่งไม่ลง
เต้ ไม่คนมาลงไปพี่น้องแกงน้องไม่สมหมอบอกไงพวกแน่ ของปวดพ่อยังขอดเลยตัวเนี่ยมันว่าจัด
คือว่าถึงใจด้วยของปวดนี่
เอา
ตัวหมดแล้วสิ
มันเป็นของปวดมันของปวดไม่ยังบึง
จำพักแพ้วเดี๋ยวนี้
เจ้าบ่กินผักแพรวติ
หอมตัวว่านี่
ข่อยก็ว่ามันหอมได้ตำใส่กุ้ง แซ่บ ไม่ใช่บึงได้กินไปนอกไปถามไม่ใช่บึงกันนะ ได้กินข้าวแล้วบ่พอ
บ่
เอาอยู่คว้าอาหารโปรดเจ้าเด้
โอ้ย
แกงไก่จะน้อยสมไหม
เออกินโลด
กินไป
บ่ปรารถนา
<laughs> เอา
ซื้อปิ้งหมูมาไว้ซื้อหมูมาไว้แล้วสองถ้วย
บ่ซื้อมาได้ใส่หมู
นั่นไม่ขาดนะ
แม่ค้าอยู่ใส่ก่อนคือบ่เห็น
ผู้บนขายแหม
<laughs> ตี้
เอ
ก็จะได้ย่างไปหาซื้อก็ขนาด
อย่างเอากระแลนเอากระไรกันบ่ย่างกระแลน
คือบ่กินออมไก่
บ่อ่อนซ่อน
ใส่น้องไม่สม
กินซะ
<laughs> นี่ขั้วเฮ็ดอาหารโปรดไม่มึงเด้อเจ้าย่างไปไกลเด้อ
เธอ บ่ไปไกลนะยะหล่อนนะยะ
<laughs> นั่งอยู่ไกลเด้ออย่าไปอยู่ไกลเด้อ
เป็นบ่ไปไกลนะยะ พี่
เออ
ปิ้งหมู
เออ
ปิ้งหมูสามชั้น
ปาน
แม่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอามาให้
ตี้
แม่ผู้ใหญ่บ้านชื่อว่า แม่อาทิตย์
แม่อาทิตย์
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
บ่
เพิ่นเอามาปิ้งหมูมาให้
เอาไม่แต่เจ้านี่บ่เอาบ่ได้ฝากเพียงมึงข่อยบ่หยังเลยติ
เออ เป็นบ้าตีหมู่เจ้ากินไก่ได้อยู่หมู่เจ้าแหนขาไก่ไปโลด
เอา ข่อยก็กินบ่ได้ ข่อยก็กินบ่ได้
เออพี่ก็ต้มหมูต้มหมูเปื่อยๆ
พูดน่ะ พูดน่ะ
หมูสามชั้นเปื่อยๆต้มเพิ่น
ปา ดเออ
แม่อาทิตย์เพิ่นก็เอามาฝากต้มนะคะต้มค่ะต้มหมูเปื่อยๆ
ตี้ ปา ดอันนั้นเด้บัดนี้
อันนี้ของหวานค่ะ
มาแต่ไสบัดนี้
ของหวานอันเพิ่นเอามาให้อันแม่ครัวเอามาให้ให้ไดบุ
บ่ โอ
ก็เลย้เอาไว้
ปาดเพิ่นบ่ได้ของอยากของกินครับพี่น้องแม่เบิ่ง
เออให้ซื้อมาสิซื้อ นี่ปิ้งหมูนี่เยอะ
<laughs> ข่อยก็ว่าอยู่ว่ามันเจ้ายางไปซิ
ก็สิอ่อนซ้อนซื้อจี
<laughs>
ข้อยก็ไปเล่นนำแม่ค้าเพิ่นก็ขายปิ้งหมูแม่ผู้ใหญ่บ้านมาเห็นมันก็เลยโตนมันก็ซื้อให้ซั่นเนาะ
เออ โอ้ติโอ้เพิ่นมีแผนตัวนี้เนาะแสดงว่าคันมาฮอดนี่คือย่างอ้อมบ้านก่อนเลย
โอ้ย บ่ได้อ้อมบ้านอ้อมงานนี่ล่ะ
บ่
อ้อมบ้านไปหาผู้ใดอยู่ในบ้าน
พอจะไปหาซื้อหมูก็นะคันข่อยก็อยากกินปิ้งหมูคือกัน
ปิ้งหมูอยู่หั่นเด้อปิ้งหมูก็มีปิ้งเนื้องัวก็มี
บ่
แดดเดียว
แต่ว่ามันบ่มีข้าวเจ้าไว้ข่อยกินข้าวเหนียวบ่ได้
ฮะ ข้าวเหนียว
เออข่อยอยากกินข้าวเจ้าข่อยบ่อยากกินข้าวเหนียว
โอ้ โอ้ข้าวเจ้าต้องไปซื้อร้านอยู่หน้าวัดหน้าโรงเรียน
เจ้ารอบ่แล้วว่าซั่นต่อไป
เพิ่น หุงข้าวมะลิแซ
พูดน่ะเขาที่หนึ่งอยู่บ่
่บแซ่บนุ่มข้าวที่หนึ่งข้าวใหม่ข้าวมะลิ
พี่น้องไม่บึงแล้วจะแต่งหน้าแล้วแต่งหน้าแต่เว้นแล้วสแตนบายไว้
ไปหาสอก็บ่เห็นสอเขียนคิ้วก็บ่เห็น
เอา แต่งอยู่ผู้เดียวก็ถือว่าเห็นสัวก็จะได้มาเงินทักแท้
โอ้ ยข้อยก็เงิดอยู่
แม่หยังถึงอยู่นำหมู่นี่
อันนี้มันบ่มีสอเนี่ย
บ่
สอมันสิมีเป็นสอดอก
เจอพี่น้องใหม่ อีเวนต์กันไลฟ์สด โอเคครับทุกคนบ๊ายบาย
หาสอข้อยก็บ่เห็น